อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถ่ายเจ้า สาม ตัวนี้กันต่อนะครับ เจ้า DJI Osmo Action สี่ นะครับ Insta สามหกศูนย์ นะครับ Ace Pro แล้วก็เจ้า GoPro HERO สิบสอง Black นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งถ่ายกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ่าย TimeLapse ดูวิวก้อนเมฆตรงนี้นะ ว่าจะเห็นประมาณไหนยังไงนะครับ แล้วก็เรามาลองกันดูว่าตัวไหนจะถ่าย TimeLapse ออกมาแล้วได้โอเคสุด เราต้องถ่ายกันที่ โฟร์ เค นะครับ ถ่ายทุก ห้า วินาทีนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะแบตหมดกันก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ จะได้ไฟล์ประมาณ ยี่สิบสี่ วินาที แต่ว่าเจ้า GoPro HERO สิบสอง ผมใช้อาจจะถ่ายที่ ห้าจุดสาม เค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกันดูนะ ว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเองยังไงนั่นเองนะครับ แบตตอนนี้เต็มเต็มทุกทุกอันนะครับนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะไหวกันหรือเปล่าประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ แต่ว่าอาจจะมีแดดส่องลงมาบ้างนะครับ ตอนตอนนี้ประมาณบ่ายสองสิบนาทีนะครับ อ่า ถ้าเกิดบ่ายสามสิบนาทีมาดูเนี่ยอาจจะดับไปก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ไปไปดูกันนะ โอเค กดเลยนะปึ๊บนะฮะปึ๊บนะโอเคปึ๊บอ่ะถ่ายเรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวว่ารอดู TimeLapse กันครับไป ก็สำหรับนะครับเจ้า DJI Osmo Action สี่ นะครับสำหรับการถ่าย TimeLapse ในตอนกลางวันนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนะถึงแม้ว่าตอนที่ตั้งเขาเนี่ยอาจจะเอียงๆสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ภาพ footage ที่ได้ออกมาเนี่ยผมก็ว่าพอใช้ได้นะครับนะต้องบอกก่อนว่ากล้อง dji นะครับอาจจะยังสู้ในเรื่องของ TimeLapse ค่ายอื่นไม่ไหวนะครับนะในส่วนของเจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro นะครับเป็นตัวที่ออกมาที่หลังนะครับแต่ได้ภาพที่อาจจะดีกว่านะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเคลียร์ชัดแจ่มกว่านะครับนะสีมันค่อนข้างที่จะสดๆหน่อยนะครับนะนี่ก็คือสีพื้นฐานของเขาเลยนะครับนะผมก็ว่าดีนะครับทำออกมาที่หลังแต่ดีกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับส่วนเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black นะครับที่ดูเนี่ยผมต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจที่ความละเอียด ห้าจุดสาม เค ของเขานะครับนะคือจะเห็นว่าการพลิ้วไหวของเมฆเนี่ยค่อนข้างละเอียดกว่าตัวอื่นๆนะครับนะค่อนข้างที่จะชัดกว่านะครับผมเองนะค่อนข้างเทใจให้กับเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black ในส่วนของโหมด TimeLapse นั่นเองนะครับแต่เมื่อเรานะครับเอาทั้งหมดนะครับมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ภาพนะครับของเจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro กับ dji เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันแต่เจ้าแต่ส่วนของเจ้า GoPro เนี่ยจะมีสีที่ออกจะออกไปทางเฉดที่แบบค่อนข้างจะตุ่นๆกว่านะครับนะสีเข้าใกล้ความเป็นจริงมากกว่านะครับนะเพราะว่าท้องฟ้ามันไม่ได้เคลียร์หรือใสขนาดนี้ในความเป็นจริงนั่นเองนะครับโอเค
อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับประมาณห้าทุ่ม ครึ่งแล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองถ่ายเจ้า DJI Action สี่ นะครับ Insta สามหกศูนย์ Ace Pro แล้วก็ Ace Pro นะแล้วก็เจ้า GoPro สิบสอง นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เรามาตั้งถ่ายตอนกลางคืนนะครับจะตั้งถ่าย TimeLapse นะครับสำหรับเจ้า dji นะครับนะเพราะเขาไม่มีโหมด Star Lapse เหมือนสองตัวนี้นะครับส่วนเจ้า Ace Pro นะครับจะเป็นโหมด Star Lapse นะครับแล้วก็ GoPro จะเป็นโหมด Star Trail นะครับนะส่วน Ace Pro เนี่ย Star Lapse ของเขานะครับ Star Lapse ของเขานะครับก็จะเป็นในโหมดของ Star Trail Video นะครับนะ อ่ะพอดีตั้งไว้หนึ่งนาทีมันดับไปก่อนเนาะไม่เป็นไร แล้วเราจะเปิดนะครับเดี๋ยวเราก็จะตั้งถ่ายคืนนี้นะผมต่อ power bank เหมือนเดิมนะครับนะ สามตัวเลยนะครับนะ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมหวังว่าประมาณหกชั่วโมงนะครับน่าจะไหวอยู่นะฮะ อ่ะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่า Star Trail นะครับนะ Star Lapse อะไรเงี้ยนะฮะอะไรว่า Time Lapse นะเราถ่ายกันที่ โฟร์ เค นะครับ สามสิบวินาทีต่อหนึ่งเฟรมนะครับนะก็เดี๋ยวลองกันดูว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนั่นเองนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็ตั้ง ไอ เอส โอ นะครับไว้ที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ค่า White Balance ไว้ที่ สามพันสองร้อย นะครับ เพราะว่าอ้างอิงจากเจ้า Star Trail ของ GoPro สิบสอง เขาตั้งไว้แบบนี้เราก็จะพยายามทำให้มันใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดนะครับนะ แล้วก็ตั้งถ่าย สามสิบ วิเหมือนกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะกดถ่ายส่วนเจ้า GoPro สิบสอง จะถ่าย ห้าจุดสาม เค นะครับ นะฮะ สี standard ทั้งหมดนะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม กดไปเลยนะฮะ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงครับ สำหรับ สาม ตัวนี้นั่นเองครับ ไป ลุยกัน
ก็ในส่วนของการถ่าย TimeLapse ในตอนกลางคืนนะครับ เพื่อนก็จะเห็นได้ว่าเจ้า DJI Osmo Action สี่ ของเราเนี่ยถ่ายที่ โฟร์ เค นะ พยายามปรับค่าต่างๆให้เหมือนเหมือนกับรุ่นที่มาเปรียบเทียบกันในวันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นเลยนะครับ ว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะมืด มืดมากเลยนะ คือวันนั้นแน่นอนไม่มีแสงจันทร์นะครับ ไม่มีแสงไฟอะไรนะครับนะ ภาพที่แบบ มืดเลยมีก้อนเมฆลอยมาตาม
ลมนะครับ แล้วก็ถึงถึงยามเช้าเท่านั้นเองนะเออแต่ในส่วนของเจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro นะครับในโหมด Star Lapse ของเขานะครับ ถ่ายแบบเนี้ยเนี่ยมันจะมีถ่ายวิดีโอนะครับที่เป็น TimeLapse ธรรมดา หรือว่าถ่ายวิดีโอที่เป็น Star Trail แบบเนี้ยนะ พอมาเจอวันที่เป็นเมฆแบบเนี้ยครึ้มเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้แบบมันขัดกันน่ะคือโปรแกรมเขาพยายามลากหางเอ่อ ดาวให้มันยาวขึ้น แต่พอมาเจอเมฆบางปุ๊บนะครับเสียเลยนะครับ แต่สำหรับเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวหรือเมฆนะครับเขาเหมือนแยก layer นะชั้นคนละชั้นกันนะครับทำให้เวลามีเมฆมาดาวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ที่มีแสงเนี่ย ผมเปิดแบบหางสั้นๆนะก็เห็นแบบเป็นประกายลูกไฟเล็กๆ เหมือนพลุเล็กๆนะฮะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเนียนกว่านะ ต้องบอกว่า Star Trail ของเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black เนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีในโหมดนี้เลยนะครับนะ และเมื่อเรานะครับเอาวิดีโอ footage นะครับทั้ง สาม ตัวมาเปรียบเทียบกัน เพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าเจ้า DJI Osmo Action สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมืด ส่วนเจ้า Insta สามหกศูนย์ Ace Pro นะครับในโหมด Star Trail ของเขาเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างที่จะเออขัดแย้งกันหน่อย เพราะว่าถ้ามันมีเมฆมาบังเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สวยแต่ภาพเขาค่อนข้างชัดอยู่นะ ส่วน GoPro HERO สอง Black ครับก็แน่นอนครับผมมีการแยก layer ที่ดีเยี่ยมนั่นเองครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ TimeLapse นะครับของเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black DJI Osmo Action สี่ แล้วก็ Insta สามหกศูนย์ Ace Pro นะครับผมขอให้ยกนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ผมขอให้กับเจ้า GoPro HERO สิบสอง Black เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับการถ่ายตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนในส่วนของโหมด Star Trail นะครับส่วนของค่ายอื่นนะครับ DJI น่าจะต้องพัฒนาโหมดถ่ายตอนกลางคืนได้แล้วนะครับนะส่วน Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ที่มาใหม่นะครับผมว่าก็ว่าเออค่อนข้างทำได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบปรับให้มันฉลาดมากกว่านี้อีกสักนิดนึงสำหรับการถ่าย Star Trail นะ แต่ถ้าเกิดถ่าย Star Lapse ตอนกลางคืนก็โอเคอยู่นะครับ พอที่จะสู้กันได้อยู่นั่นเองนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นแบบไหนยังไงทดสอบเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีครับ โอเคไป